นิยายเสียงเรื่อง เล่ห์รักนายหัว ตอนที่ 35 ดูแลคนป่วย สโรชาตื่นแต่เช้าลงมาทำข้าวต้มเครื่องสำหรับเช้านี้ 2 โมงกว่าแล้วอัครายังไม่ลงมาจากห้องนอนของเขา หญิงสาวเดินไปเคาะประตูห้องนอน พี่เข้มตื่นหรือยังคะ ทานอาหารเช้าได้แล้วค่ะ เงียบ เป็นอะไรหรือเปล่านะ เขาไม่ได้ล็อกห้องนี่นา หญิงสาวเปิดประตูเข้าไป มองไปที่เตียงกว้าง ร่างสูงใหญ่นั้นยังนอนห่มผ้าผืนหนาอยู่บนเตียง พี่เข้มคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมยังไม่ตื่น เธอเข้าไปนั่งที่ข้างเตียง จับแขนเขา อุ๊ย ทำไมตัวร้อนจัง หญิงสาวใช้หลังมืออังที่หน้าผากของเขา โห ตัวร้อนจีเลย สโรชาดึงผ้าห่ม ลดลงมาไว้ที่ใต้อกเขาเพื่อระบายความร้อน และรีบไปเปิดตู้เสื้อผ้า เพื่อหาผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก ชุบน้ำสะอาดแล้วนำมาเช็ดหน้า เช็ดตัวให้เขาเพื่อไล่ความร้อน อัคราสลึมสลือ รู้ว่าสโรชาเช็ดตัวให้ เมื่อคืนเขานอนไม่หลับ รู้สึกปวดหัวตั้งแต่นั่งเป่าผมให้สโรชา เริ่มรู้สึกว่ามีไข้ตอนตีสอง จะโทรหาเธอก็เกรงใจ เลยหายาแก้ไข้แก้ปวดมาทานเอง และหลับไปด้วยฤทธิ์ยา มารู้สึกตัวตอนที่สโรชาเคาะประตู แต่เขาลุกไม่ไหว เมื่อวานโดนฝนแน่เลยค่ะ โดนพัดลมที่เป่าผมบัวด้วยแน่ๆ พี่เข้มดื่มน้ำหน่อยนะคะ ปากเขาแห้งมาก เดี๋ยวบัวเช็ดตัวให้อีกที หญิงสาวขึ้นนั่งบนเตียง ดีที่เตียงเขาใหญ่ ทำให้เธอไม่ต้องกลัวตก เธอปลดกระดุมเสื้อเขาออก และพยายามพลิกตัวเขาตะแคง ค่อนข้างทุรักทุเร เพราะเขารูปร่างสูงใหญ่ คนไม่สบายช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ ทำให้ตัวหนักมาก กว่าจะพลิกซ้ายพลิกขวา ทำเอาหญิงสาวหอบขึ้น เธอเวียนเช็ดตัวให้เขาจนร่างกายเขาคลายความร้อน ปิดแอร์ ปิดหน้าต่าง เพื่อให้อากาศถ่ายเท หญิงสาวออกไปเตรียมข้าวต้มมาให้คนป่วย แป๊บเดียวก็กลับมาพร้อมถ้วยข้าวต้มใบเล็ก เหยือกน้ำ แก้วน้ำ วางที่โต๊ะข้างเตียงใหญ่ เธอขึ้นไปบนเตียงอีกครั้ง เพื่อช่วยพยุงให้เขาลุกขึ้นนั่ง เอาหลังพิงหัวเตียง ซึ่งทุลักทุเลพอสมควร สโรชาพยายามช่วยเขาขยับตัว ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าให้เขาอีกครั้ง จัดผมเผ้าให้เข้าที่ รู้สึกขมคอไหมคะ พี่เข้มไม่ไอ น่าจะทานข้าวต้มเครื่องได้ ไว้กลางวันบัวทำข้าวต้มขาวให้นะคะ สโรชาเอาผ้าผืนเล็กมาวางที่ตักเขา และเริ่มป้อนข้าว อาจทานได้นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะเอาที่ไหวนะคะไม่ต้องฝืน แค่พอได้ทานยาหลังอาหาร หลังทานอาหารเช้าสโรชาจัดการป้อนยาและเช็ดตัวให้เขาอีกรอบหาชุดนอนมาให้เขาเปลี่ยนเพราะคิดว่า น่าจะสบายตัวที่สุด เธอจัดการเปลี่ยนเสื้อให้เขาชายหนุ่มมีแรงขึ้นมานิดหน่อยแต่ยังมีอาการไข้ปวดหัวและหนักหัวอยู่บ้าง แต่สบายตัวขึ้นมาก เขานั่งมองเธอเก็บกวาดห้องเก็บผ้าที่ใช้แล้วที่อยู่ในตะกร้าออกไปซักล้างห้องน้ำให้เก็บแก้วถ้วยข้าวต้มออกไป เสียงจานชามกระทบกันที่ห้องครัว วันนี้เธอใส่กางเกงช้างกับเสื้อยืดคอวีสีขาว รัดผมไปไว้ข้างหลัง เวลาที่ไม่ได้แต่งหน้าก็ยังดูสวยมากสโรชาเดินเข้าเดินออกห้องของเขา เมื่อเห็นเขาเผลอหลับ เธอค่อยๆประคองให้เขานอนลงใช้หลังมือแตะหน้าผากแก้มคอ ห่มผ้าให้หลายครั้งที่เนื้อตัวของเธอไปถูกตัวเขา สัมผัสได้ ถึงความนุ่มนิ่มนั้น แต่เจ้าของร่างบางไม่ได้ทันระวังตัว เธอแค่อยากให้เขาสบายที่สุดแต่คนที่ถูกสัมผัสกลับร้อนในตัวในใจเสียเอง ต้องพยายามข่มตาและร่างกายลงสโรชาเดินเข้าออกห้องเขาทำโน่นนี่แต่ก็คอยหันมองเขาตลอดเวลา บ่ายสองกว่าแล้วเขายังไม่ตื่น หญิงสาวเก็บผ้าที่ซักแล้ว หอบเข้ามาพับที่ห้องของเขาเงียบๆจัดเข้าตู้เรียบร้อยคนบนเตียงก็ยังไม่ตื่น เธอเลยเอาผ้าในตู้ของเขาออกมาพับใหม่สโรชาเป็นคนที่มีระเบียบต้องพับผ้าเองให้เรียบร้อยแยกชุดชั้นในถุงเท้าเสื้อกางเกง เธอไปเช็คอาการเขาอีกครั้งด้วยการใช้มือแตะหน้าผาก ถ้าตัวร้อนก็เช็ดให้เขารู้ตัวตลอดเวลาแต่หนักหัวมาก ขอบตาร้อนมากด้วย แต่ก็คอยมองหาหญิงสาวตลอดเวลาที่รู้สึกตัว เธอปล่อยให้เขานอนพักผ่อน กระทั่งได้เวลาทานข้าวเย็นก็ปลุกเขาเช็ดตัวทานอาหารเย็นทานยาหลังอาหาร คืนนี้เธอคิดว่าจะนอนเฝ้าเขาที่นี่ ถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ ถ้าไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้ต้องพาเขาไปหาหมอ เธอเห็นเขานอนหลับตาหญิงสาวบอกเขาเบาๆ บัวไปอาบน้ำแป๊บนะคะพี่เข้มเดี๋ยวบัวมาค่ะ สโรชาออกไปจัดการกับตัวเอง ทานข้าวเย็น อาบน้ำ เปลี่ยนเป็นชุดนอนแขนสั้นขาสั้นเหนือเข่า เพื่อที่จะได้สะดวกเวลาที่ดูแลเขา ชุดนอนขายาวของเธอมีแต่ชุดใหญ่ๆ ซึ่งรุ่มร่ามมาก สโรชาหอบหมอนผ้าห่มมาสองผืน ปูนอนข้างเตียงเขา ก่อนนอนเธอตั้งนาฬิกาเพื่อปลุกให้เขาทานยา ก่อนนอนก็เช็คอาการเขาอีกรอบ โดยใช้มือแตะหน้าผาก ดีที่ตัวเขาไม่ร้อนมาก เหมือนเมื่อกลางวัน ไข้น่าจะกำลังลด จากนั้นเธอก็ล้มตัวลงนอน ไม่นานก็หลับสนิท อาจเพราะเหนื่อยกับการดูแลเขาและทำงานบ้าน อัคราตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์ของสโรชา เจ้าของโทรศัพท์ไม่ยอมตื่น เขาทานยาเองและนอนตะแคงมองร่างบางที่นอนอยู่ด้านล่าง เขาลุกไปเข้าห้องน้ำ สโรชาก็ยังไม่ตื่น ฝนตกไม่หยุดเลย อากาศเย็นจนอยากจะลงไปนอนกอดคนข้างล่าง เห็นนอนขดตัวในผ้าห่มอย่างมีความสุข แต่เขากลัวเธอติดไข้จากเขา กลัวตื่นมาจะตกใจด้วย ได้แต่นอนมองหญิงสาวจนตัวเองหลับไปอีกรอบ สโรชางัวเงียตื่นตอนตี 5 เธอรีบลุกขึ้นนั่ง ตายแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย เธอหันไปมองนาฬิกาและคนบนเตียง รีบขึ้นไปแตะหน้าผากชายหนุ่ม ตัวยังรุมๆอยู่เลย เธอเห็นซองยา นี่เธอเผลอหลับไป ไม่ได้ให้ชายหนุ่มทานยาตามเวลา นึกโมโหตัวเอง พี่เข้มคะ เป็นยังไงบ้างคะ บัวขอโทษนะคะ บัวหลับเพลินเลย เดี๋ยวบัวไปเตรียมอาหารเช้าให้นะคะ หญิงสาวรีบพับผ้าห่มเก็บที่นอน และออกไปทำข้าวต้มให้คนป่วย เขาตื่นนานแล้ว แต่ไม่อยากปลุก เลยนอนมองหญิงสาวจนเธอตื่น เขาเลยแกล้งหลับต่อ สโรชาหายไปเกือบครึ่งชั่วโมง กลับมาด้วยชุดใหม่ พร้อมข้าวต้มเครื่องหอมกลุ่น พี่เข้มคะ ตื่นมาทานข้าวต้มเถอะค่ะ เดินไปเข้าห้องน้ำไหวไหมคะ ถ้าไม่ไหวบัวจะเช็ดหน้าให้ ไหวครับน้องบัว ดีขึ้นมากเลย สโรชาช่วยพยุงเขาเข้าห้องน้ำ ระวังลื่นนะคะพี่เข้ม เรียบร้อยครับ อัครายืนพิงที่ประตูห้องน้ำ เธอช่วยพยุงเขากลับมาที่เตียง เวียนหัวใช่ไหมคะ ทานข้าวบนเตียงเลยละกัน จะได้ไม่ต้องลุกไปลุกมา หญิงสาว ป้อนข้าวเขา แล้วก็จัดยาหลังอาหาร เช็ดตัวให้เขาอีกครั้ง เธอเก็บของออกไปล้างทำความสะอาดที่ครัว ปล่อยให้เขานอนพักผ่อน วันนี้สโรชามีงานด่วนเข้ามา หญิงสาวกลับมานั่งทำงานเขียนแบบที่ห้อง คิดว่าเขียนไปสักพักได้เวลาเธอจะเดินมาจัดยาให้คนป่วยทาน ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วง เพราะห้องเขากับห้องเธอห่างกันไม่มาก บ้าจริง ทำไมงานต้องมาเวลานี้ด้วย อัครารู้ว่าสโรชามีงาน เขาดูโทรศัพท์ของเธอตอนที่เธอออกไปทำอาหาร นึกหงุดหงิดเจ้านายเก่าของหญิงสาว นี่ไม่มีคนอื่นทำงานแล้วหรือไง ขนาดใกล้จะพ้นสภาพพนักงานแล้ว ยังส่งงานให้อีก แถมเป็นงานด่วน สโรชาเองก็ปฏิเสธไม่เป็นเลย เขาไม่ได้ห่วงว่าเขาจะต้องอยู่คนเดียว แต่ห่วงว่าสโรชาจะไม่ได้นอนคืนนี้ เพราะต้องส่งงานพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง หมายความว่าคืนนี้ทั้งคืนสโรชาต้องทำงาน เขารู้ว่างานพวกนี้ต้องใช้เวลาและสมาธิมาก พอไม่มีหญิงสาวเดินไปมาทำนั่นทำนี่ในห้อง เขาก็เหงา 4 ทุ่มแล้ว สโรชายังไม่เดินมาหาเขาเลย คนที่ถูกคิดถึงกำลังเร่งงาน กลับจากห้องออกของอัครา เธอก็รีบร่างแบบและเขียน หญิงสาวนั่งทำงานเพลินจนลืมเวลาที่จะต้องให้เขาทานยา มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง พี่เข้มเดินมาทำไมคะนี่ หญิงสาวหันมองนาฬิกา บัวขอโทษค่ะพี่เข้ม ระวังระวังค่ะ ชายหนุ่มยืนโอนเอ็นไปมาเหมือนจะล้ม เธอต้องรีบวิ่งเข้าไปประคอง มานี่ค่ะพี่เข้ม สโรชาพาเขาไปนอนที่เตียง พี่เข้มพักผ่อนก่อนนะคะ อัครานอนหลับตาบนเตียงของสโรชา เธอใช้มือแตะที่หน้าผาก แก้มและคอของเขา ไข้ขึ้นอีกแล้ว หญิงสาวรีบหาผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก ชุบน้ำสะอาดมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขา และเดินเร็วไปเอายาที่ห้องของเขา เขายังไม่ได้ทานยานี่นา มิน่าเขาถึงได้ไข้ขึ้นอีก เป็นเพราะเธอรีบทำงานจนลืมเดินไปหาเขาที่ห้อง หญิงสาวหอบยาเดินเร็วกลับมาหาคนป่วย พี่เข้มคะ ทานยานะคะ เธอป้อนยาให้เขาเสร็จแล้ว ให้เขานอน พี่เข้มนอนที่นี่นะคะ จะได้ไม่ต้องเดินกลับห้อง บัวจะได้ดูแลพี่ด้วย พักผ่อนนะคะ เธอรู้สึกผิดที่ทำงานจนลืมคนป่วย จนเขาต้องเดินมาหาเธอที่ห้อง คงจะปวดหัวมาก สโรชา มานั่งบนเตียงข้างๆคนป่วย โน้มตัวลงมากอดปลอบเขา บัวไม่ได้ตั้งใจค่ะมัวแต่เร่งงาน บัวขอโทษนะคะพี่เข้ม สโรชาเงยหน้ามองเขาทั้งๆที่ยังกอดเขาอยู่ พักผ่อนนะคะ หญิงสาวดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มให้เขา เดินไปปิดหน้าต่าง ฝนตกตลอดเวลาทำให้อากาศที่เย็นอยู่แล้วยิ่งเย็นลงมากกว่าเดิม คนป่วยตกใจที่อยู่ๆหญิงสาวก็เข้ามากอด เขาดีใจเหลือเกินไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้ถึงแม้ว่าจะแค่กอดปลอบใจ เขาดีใจมาก ที่เห็นเธอห่วงเขามากมาย คงคิดว่าตัวเองทำผิดที่ปล่อยให้เขานอนไข้อยู่คนเดียว และลืมให้ยาเขาทาน เขายอมนอนให้ไข้ขึ้นอยู่อย่างนี้เป็นอาทิตย์ก็ยังได้ จะไม่ยอมไปหาหมอ คืนนี้เขาได้นอนในห้องนี้ได้อยู่ใกล้ๆ เขาตัดสินใจถูกแล้วที่กลั้นใจเดินมาหาสโรชา เขาไม่อยากนอนอยู่คนเดียว สโรชาหายไปข้างนอกเธอกลับเข้ามาพร้อมกับหมอนผ้าห่มที่ขนไปนอนเฝ้าเขา เอาผ้าห่มมาห่มให้เขาอีกผืนปิดไฟเหลือแค่ไฟที่โต๊ะทำงาน หญิงสาวมองนาฬิกาและหันไปมองคนป่วย ดีนะ ที่เดินมาถึงถ้าเขาล้มมาคงแย่ เธอก็ทำงานเพลินคงไม่ได้ยินหรอกถ้าหากเขาล้มจริงๆสโรชาปล่อยให้เขานอนพัก ส่วนตัวเองกลับมานั่งทำงานต่อ ตาก็คอยชำเลืองมองคนที่นอนบนเตียงบ่อยๆ นั่งทำงานได้ไม่นาน เธอก็ต้องเดินไปดูเขาใกล้ๆเอามืออังหน้าผากพอเหงื่อเขาออกเธอก็คลายผ้าห่มและคอยเช็ดเหงื่อเช็ดตัวให้ เพื่อไม่ให้เขาอึดอัดและเหนียวตัว อัครานอนมองหญิงสาวทำงาน แสงไฟจากโต๊ะเขียนแบบส่องมาที่ร่างบาง ดีที่เธอใส่ชุดนอนผ้าหนาทำให้ไม่เห็นสัดส่วน อัครานอนมองหญิงสาวทำงานจนเผลอหลับไป ตื่นมาเพราะปวดฉี่ เขาพยายามจะลุกไปเองแต่สโรชาหันมาเห็นพอดีเธอช่วยพยุงเขาเข้าห้องน้ำยืนรอหน้าห้องน้ำจนเขาทำธุระเสร็จ พยุงช่วยเขา กลับมานอนที่เตียง ห่มผ้าให้และกลับไปนั่งทำงานต่อ คนที่ป่วยนอนตะแคงมองคนทำงานเพลิน คนนั่งทำงานไม่รู้ตัว เธอคงคิดว่าเขาหลับ และเขาก็หลับไปอีกครั้งจริงๆมารู้สึกตัวอีกทีเสียงสโรชาปลุกให้เขาทานยาห่มผ้าให้เขาแล้วกลับไปนั่งทำงานต่อ สลับกับเดินมาดูเขาที่เตียง หายออกไปข้างนอก เธอไปหยิบน้ำมาไว้ดื่มเตรียมไว้ให้เขาทานยาด้วย อัครานอนดูเธอทำงาน จนเผลอหลับไปอีกรอบด้วยฤทธิ์ยา ชายหนุ่มตื่นตั้งแต่ตี 5สโรชานั่งทำงานทั้งคืนสลับกับดูอาการเขากาแฟก็ไม่ได้ดื่ม แถมต้องคอยดูแลเขาอีกคงเหนื่อยน่าดู ใกล้6 โมงเช้าเขาเห็นเธอแหงนมองนาฬิกา หญิงสาวเดินออกไปข้างนอกหายไปนานเกือบ30 นาทีก็กลับเข้ามาพร้อมข้าวต้มผ้าเช็ดตัวชุดนอนแปรงสีฟันของเขามาวางไว้ที่โต๊ะข้างเตียง พี่เข้มคะเป็นยังไงบ้าง เวียนหัวหรือเปล่า ไปห้องน้ำไหมคะ เธอพยุงเขาไปทำธุระแล้วก็ยืนรอหน้าห้องน้ำช่วยพยุงเขากลับมาที่เตียง เธอนำผ้าผืนเล็กมารองที่ตักเขาป้อนข้าวคนป่วยเสร็จเธอก็เช็ดตัวให้จัดยาให้ทานพอเขานอนเธอก็รีบกลับไปนั่งทำงานต่อ หญิงสาวทำงานยาวจนเกือบ11 โมงเช้างานก็เสร็จ ส่งงานเรียบร้อยสโรชาบิดขี้เกียจ เฮ้อเสร็จสักทีเธอปิดไฟที่โต๊ะทำงาน ดีนะที่ไฟไม่ดับ ป่านนี้ฝนยังไม่หยุดตกอีก เธอเก็บกวาดห้องเรียบร้อยก่อนออกจากห้อง จะโงกหน้ามาดูเขานิดนึง ปล่อยให้เขานอนพักเธอออกไปที่ครัว จัดการตุ๋นไข่ให้คนป่วย จริงๆตัวเองรู้สึกง่วงมากๆล้ามากด้วยอยากนอนที่สุด กลั้นใจรอจนไข่ตุ๋นสุก อยากให้เขาทานกลางวันและทานยาเพราะไม่งั้นถ้าเธอนอนเธอต้องหลับยาวแน่ๆ เขานอนดูเธอทำงานตั้งแต่ทานยาครั้งล่าสุดสโรชาเข้าใจว่าเขาหลับจริงๆเขาดีขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแต่เขาอยากอยู่ใกล้ชิดเธออยากให้ดูแล ไม่อยากกลับห้องตัวเอง และคืนนี้เขาตั้งใจว่าจะนอนที่นี่อีก อยากให้เธอพักผ่อน เขาจะนอนเฝ้าเธอเอง ฝนก็เป็นใจเหลือเกินเขานึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่หญิงสาวตกใจผวาเข้ากอดเขา เขาอยากกอดตอบใจจะขาดแต่ทำไม่ได้ แค่นี้เขาก็มั่นใจมากๆแล้วว่าเธอห่วงเขาจริงๆเสียงหญิงสาวเดินเข้ามาพร้อมไข่ตุ๋นเธอมาวางไว้ที่โต๊ะข้างเตียง ใช้มืออังหน้าผากเขาตัวไม่ร้อนแล้วนี่คะ ลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาทานอาหารทานยานะคะ อยากอาบน้ำไหมคะ บัวเตรียมผ้าเช็ดตัวกับชุดมาไว้ให้แล้ว อาบน้ำอุ่นนะคะพี่เข้ม อย่าเพิ่งสระผม ระวังลื่นด้วย เสร็จแล้วเรียกบัวนะคะ อัคราอาบน้ำเสร็จเปิดประตูออกมาก็เจอหญิงสาวยืนรออยู่หน้าห้องน้ำแล้วมาค่ะบัวช่วย ดีขึ้นไหมคะ เธอพาเข้ามานั่งบนเตียงรับผ้าเช็ดตัวและเสื้อผ้าจากเขาไปตากไว้ที่ราวตากผ้า ชายหนุ่มนั่งห้อยขาเขายังรู้สึกมึนๆหัวสโรชายังอยู่ในชุดเมื่อคืน สงสารเหลือเกินต้องดูแลเขาตลอดเวลาแถมตัวเองก็ยังไม่ได้นอนเลยสักนิด มาค่ะพี่เข้ม มีไข่ตุ๋นกับข้าวต้มเมื่อเช้าเหลืออยู่ จะทานแต่ไข่ตุ๋นก็ได้นะคะเดี๋ยวบัวทานข้าวต้มเองสโรชาตักไข่ตุ๋นป้อนเขา อร่อยจัง หายป่วยแล้วเขาคงติดรสมือหญิงสาวแน่ๆพี่ทานเองก็ได้นะครับน้องบัวน้องบัวจะได้ทานข้าวต้ม มื้อเช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหมสโรชาไม่ตอบแต่ตักข้าวต้มเข้าปาก บัวขอชิมนิดนะคะ ยังไม่ทันที่จะใช้ช้อนตัวเองตักไข่ตุ๋น อัครา ก็ตัก ไข่ตุ๋นป้อนหญิงสาวด้วยช้อนของเขาเอง เธอต้องอ้าปากรับเพราะเขาจ่อช้อนที่ปากของเธอ นุ่มดีเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งส่างไข้ค่ะ พี่เข้มทานเลยค่ะบัวทานข้าวต้มอย่างเดียวก็พอ ทั้งสองทานอาหารเรียบร้อยสโรชาจัดยาให้เขาทานหลังอาหารเธอเก็บถ้วยชามหายไปข้างนอกสักพักก็กลับเข้ามา พี่เข้มนอนพักนะคะบัวอยู่แถวนี้แหละค่ะจะไม่ไปไหน งานบัวเสร็จแล้วส่งเรียบร้อยงานสุดท้ายค่ะ วันมะรืน บัว จะไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทแล้วนะคะ หญิงสาวพูดไปหาวไปด้วย เธอเริ่มรู้สึกที่จะอยากนอนแล้ว น้องบัวอาบน้ำเถอะครับจะได้พักผ่อน ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน พี่มีตัวรุมนิดหน่อยแล้วก็มึนหัว ได้นอนสักหน่อยคงดีขึ้นมาก อาบน้ำนะครับ จะได้สบายตัว เขาบอกเธออีกครั้งสโรชาเตรียมเสื้อผ้าเดินเข้าห้องน้ำ หญิงสาวอาบน้ำไม่มีเสียงเลย ภัสรายังอาบน้ำเสียงดังกว่ามาก ไม่นานก็ออกมาด้วยกางเกงช้างเสื้อยืดตัวโคร่งใส่สบาย เขานอนหลับตาได้กลิ่นแป้งเด็กจากตัวหญิงสาว เธอเปิดพัดลมส่ายให้ระบายอากาศแทนการเปิดแอร์ ห้องนี้เล็กกว่าห้องเขา เพราะเป็นห้องรับแขก เตียงขนาด 5x5 ทำให้เวลาเขานอนเท้าเขาเลยออกมาปลายเตียง ต้องนอนขดตัวนิดหน่อย แค่ตู้เสื้อผ้าเตียงโต๊ะเครื่องแป้งก็เกือบเต็ม แถมมีโต๊ะเขียนแบบของหญิงสาวอีกทำให้ดูแคบไปเลย แต่สโรชาเป็นคนมีระเบียบ จัดเก็บของได้ดีทำให้ห้องไม่รกน่าอยู่ เดี๋ยวบัวขอนอนพักแป๊บนะคะพี่เข้ม เย็นนี้ บัวจะทำอาหารให้ทานนะคะ หญิงสาวพูดพลางเดินไปเอาผ้าห่มสำรองในตู้มาปูเป็นที่นอน ตรงที่ว่างที่เหลืออยู่เล็กน้อยข้างเตียง ล้มตัวลงนอนตะแคงหันหลังให้เขา ใช้ผ้าห่มอีกผืนห่มขึ้นมาจนถึงคอ ไม่นานเธอก็หลับสนิท สงสารคนที่นอนขดอยู่ข้างล่างกับพื้นห้องเย็นๆจังเลย อุตส่าห์ดูแลเขาแต่ตัวเองต้องลงไปนอนข้างล่าง เขากำลังคิดว่าจะให้หญิงสาวขึ้นมานอนข้างบน แต่ไม่ทันแล้ว พยาบาลจำเป็นของเขาหลับนิ่งมาก คงเหนื่อยและเพลีย แบบนี้คงนอนยาวแน่เลย เขาฝืนตัวลุกขึ้นทั้งที่ยังมึนหัว ลงไปปลุกหญิงสาว แต่ไม่มีวี่แววตื่นเลย เธอนอนนิ่งมาก เขาตัดสินใจอุ้มคนตัวหอมขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกัน เขาค่อยๆวางร่างบางอย่างเบามือ จัดให้เธอนอนตะแคง หันหน้าออกมาหาเขา หันหลังให้ผนัง เขานอนด้านนอก สโรชาหลับสนิท เพราะไม่ได้นอนมาทั้งคืน เขาคาดว่า เธอน่าจะนอนยาว เขานอนมองคนที่นอนอยู่ตรงหน้า แก้มใสนั้นเนียนมาก ตัวก็หอมมาก เขาชอบ เวลาที่เข้าใกล้สโรชา เขาเผลอสูดดมบ่อยๆ เขาเอื้อมมือเกลี่ยเส้นผมที่หล่นลงมาที่แก้มของเธอ ปากคู่นั้นอิ่มมาก อัคราขยับเข้าไปหาหญิงสาวโดยอัตโนมัติ เขาค่อยๆดึงร่างบางนั้นมานอนบนท่อนแขนตัวเอง หญิงสาวขยับตัวนิดหน่อย พร้อมกับวาดแขนมากอดเขาไว้ ขยับตัวเข้ามาหา ซุกหน้าอยู่กับอกเขา แล้วก็หลับต่อ ใจเขาเต้นรัวและแรงมาก แก้มขาวนวลนั้นอยู่ใกล้ๆ ใครอยู่แบบนี้กับคนที่ชอบก็อดใจไม่ไหวหรอก อัครายื่นหน้าเข้าไปที่แก้มหญิงสาว บรรจงหอมแก้มขาวนวลนั้นเบาๆ กลิ่นหอมจากร่างบางนั้นทำให้เขาห้ามตัวเองไม่ได้ ชายหนุ่มบรรจงจูบที่ปากอิ่มนั้นอย่างแผ่วเบา เริ่มแล้วเขาก็หยุดไม่ได้ เขาทั้งจูบทั้งกอด หอม คนในอ้อมแขนยังทนุถนอมและเบามือที่สุด กลัวว่าเธอจะตื่น กระดุมเสื้อนอนของเธอหลุดออก2 เม็ดบน เผยให้เห็นอกอวบขาวเนียนที่โผล่พ้นเสื้อนอน ชายหนุ่มหายใจแรง อกอวบนั้นยวบหยุ่นดีนัก เขานึกถึงตอนที่เธอเข้ามากอดเขา ความยวบหยุ่นนั้น เขายังจำได้ และตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เขาค่อยๆเลื่อนจมูกและปากลงมา ค่อยๆจูบหอมทีละข้าง ชื่นใจเขานัก สโรชาขยับตัวแอนอกดันตัวเข้าหาเขา หายใจแรง เธอใช้มือปรับผมที่หน้าตัวเอง และหลับต่อ อัคราตัดใจจากอกคู่นั้น เลื่อนขึ้นมาจูบปากอิ่มนิ่มนั้นอีกที เขามีความรู้สึกว่าคนนอนหลับตอบสนองเขา แต่สักพักก็หลับต่อ เขาสงสารคงอยากนอนสบายๆ เลยตัดใจแค่กระชับร่างบางไว้ในอ้อมกอด ยากเหลือเกิน พยายามข่มใจและกายตัวเองไว้ ไม่นานก็สงบ และเขาก็หลับไป หญิงสาวไม่รู้ว่ามันเป็นความฝันหรือความจริง ในความฝันนั้น เธอมีความรู้สึกวาบหวามมาก อบอุ่นและมีความสุขเหลือเกิน มันแวบๆเข้ามาในหัว แต่ด้วยความง่วงทำให้เธอลืม และหลับลึก ลืมสัมผัสนั้น